ยำเถา
เด้
อืมแน่
ได้ได้ได้ครับพี่น้องซ้อนถึงยำพี่น้อง
โอ้
บ่ล่ะ
พี่น้องเอ้ยขนาด
โอ้ห้องห้อง มันมีออกไปบ่ได้
เอาขึ้นมาเก็บซะก่อนเถา อื้ออื้อ
สวัสดีครับพี่น้อง
มันนี่มาหือเบ็ดบ่
มื้อนี้พ่อน้อยซอยเดิมอ้อมาฮื้อเบ็ดครับ เมื่อเช้าไม่ได้มายามครับ นะฮื้อก่อนครับมื้อนี้ เพราะเมื่อเช้าไปตลาดกับแม่ฟางก็เลยไม่ได้ยาม
มื้อแลงยังสิมาใส่ใหม่บ่
ไปฮื้อเบ็ดเด้อเท่า แต่ว่าเมื่อแรงเราเอาปลาดุกมาซื้อใหม่อีกแล้วซื้อปลาดุกมา ประมาณคือยี่สิบโตไปแล้วครับเราไปลองน้ำยังครับลำพะยังคือเก่าแล้วครับ
ไป
เดี๋ยวไปฮื้อเบ็ดก่อนเด้อครับเดี๋ยวซื้อถุงแยงไปนำก่อน
ลมพัดวีวีเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวก็แล้วหมดแล้วทุ่งนาทุ่งไร่ หาอยู่หากินละ ไป พ่อน้อยไปยามเบ็ดบ่ได้เด้อพี่น้อง มาเฮ็ดจั่งซี้ดีกว่า
ยามเบ็ดไม่ได้ยักตัวพี่น้อง
มาหื้อเบ็ดซื่อๆดอกพี่น้อง
ได้มา ยำแมงข้าวเอ้ยแมงขี้เต้า
มัน <laughs> เขา
แมงอีเต้าแมงข้าวสารเด้
อืมแน่
ได้ได้ได้ครับพี่น้อง มาแล้วได้กินอันนี้ละมื้อนี้
เดี๋ยวสิ เมื่อขัวซั่วกิน
ว่าเรามา
สู่ <laughs>
ยามเบ็ดหาได้ ปลาที่จักโตมีที่จักโตพี่น้องเลย
มันล่มไหมเฒ่า
นั่นนั่น โอ้ย
นี่นี่
โอ้
อืม มื้อนี้พ่อน้อยพาออกมายามเบ็ดก็เลยเอาสวิงมานำ
นี่ไปที่เรื่องฝัน
มาสอนนำพี่น้อง เดี๋ยวสิไปขัวสู่กินเด้อมื้อนี้
โอ้
เฮ็ดกินแต่เที่ยงเนาะเฒ่าเรา ถ้ามาเบิ่งเด้อมื้อนี้สิได้หลายบ่พี่น้อง มาเที่ยหนึ่งแล้วเด้อพี่น้อง
เอาบ่ล่ะโอ้ยมีเฮา
อืม จับปั๊บ บ่ได้ซ้ำ
เรื่องเลย
อืม พี่น้องเอ้ย
ครับปลามันเหินมา
เอายำเถา <laughs> ทหารญี่ปุ่น <chuckles>
เบิดแล้วละมา
สอนเฒ่าลุงส่งน้ำแข็ง
มีเห็นเห็นอยู่ต้องบาน
สีเกิบพ่อน้อยก็จ้าบเถอะเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่ามันละ หลายมีหลายบ่เหิน
เราก็ไปลองเอาหม้องเราเอาลองเอาเด้อเฒ่า อืม
เออยำแถวนี้ก่อนราคาไปลองเด้อ เบิดแล้วล่ะพี่น้องไอ้คืน
ได้ซาวสามสิบอยู่เดะเฒ่า
ได้หลายตัวเป็นโอ้ได้ตัวเดียวครับ
บ่อยู่ในหั้นแหม
อยู่คู่บ่
อืม
ไปเฮ้ยใหญ่พุ่นละบาท
ได้หลายโตอยู่เดะ
เดี๋ยวนี้ได้คือปิดตะได
เอาไปยำลองเบิ่งไป
ไปลองมันก็เด้อ
เอาไปยำลองเบิ่งไป ที่เด้อ
นี่ สองสามตัวนี่
อืม นี่
เอาคืนนี้ก่อนสนุกสาม
ยังเขียดจนหลังซาตัวนั้นเฒ่า
สามสี่พุ่นตัว เดี๋ยว
ไปเอาถังมาไป
หาสีมาเสือกันเด้อพี่น้อง
อืมพี่น้องเอ้ย
แถวนั้นบอก
อื้อ
อันนี้ แม่ฝางไว้อยู่จุดนี้
นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้ห้องห้อง มันมีออกจะบ่ได้
เอาขึ้นมาเก็บซะก่อนเฒ่า อื้ออื้อ ถือเป็นเรียงม่วนบ่
สนุกสนุกพี่น้องเอ้ย
จับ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 
มีเป็นสิบอยู่วะนี่
ที่เด้อ อืม อืม
คักเจอ
ให้นี่ท่านได้มีคนเอาเนาะเฒ่าเนาะ
ฮิโมฮิมา
อืม
สอง
อันนี้
สาม โอ้ สี่ ห้า หก เจ็ด
ตัวเมียบ่
แปดแม่น ตัวที่เก้า เขียดจะนาสิบ ว่าจะแม่นแนวกินครับ
<chuckles> บ่พอเจตนา
ได้สิบตัวสิบเอ็ดตัวถึงเขตลังสาครับพี่น้อง
อืม
เบิดแล้ววะ
ว่าละเฒ่า เอาใหม่พี่น้อง
เอาเอาอีกจังไรก่อนเด้อ อย่างนี้ละ ว้าเมื่อนี้ได้ตัวผู้แท้ละพี่น้อง
มาหลักพี่น้องเราอะ
นั่นนะ ตัวน้อยๆนี่บ้ามันมีผ่าดอกตัว
อื้อหอมเด้อเฒ่าดองแล้วหอมปิดบัดหนึ่ง
โอ้ยในการในการ
ปิดปิดปิดขามันซะก่อนเดี๋ยวมันสิไปหยุมเห็นอยู่บ่
โอ้ โอ้ เอากันเด้อ
ดึงอันนั้นมันออกนำ
ดึง
อืม
ไหลมันเนาะ
นั่นแหละขามันหยุมๆนั่นน่ะ
ขามันอ่ะเดี๋ยวค่อยไปปิดอยู่เฮือนกัน
แน่ ได้แล้วพี่น้อง
หนึ่งตัว
ให้นี่บ่ทันได้มีคนสอนเนาะ
สอง
เอาแมงดาก่อนซั้น
สาม เห็นแมงดาฟูงล่องมันเหรอแม่นแล้วเอาซะก่อนแล้ว เอาอยู่แกนี่แหละ
ได้หลายเด้อพี่น้อง นั่นน่ะ ไปตื่มกับมันมื้อวาน ฮะพ่อน้อยว่าสิเอาอีแกนนี่เด้อบัดทีนี้
ยืนให้หมอง
ยำแห้งๆเถอะ แม่ปางเฮ็ดนำบ่ได้เด้เฮ็ดจั่งซี้
ได้ละตัวนึง กลางขันกัน
เอาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย จับปั๊บปั๊บเอาเวลา ให้มันน่ะเฒ่าแม่งเบิ่งกันน่ะในสลิง
ซ้อนเธอยำพี่น้อง
โอ้
เป็นบ่
ยพี่น้องเอ้ย
อันแท้กับหุ้งเนี่ยเอามีปั้นครับ
มันไวเนาะ
ไหวอยู่ได้แม่เลย เป็นกระดำพืชยิบมับ
หน่อย ออกกำลังกายพี่น้องโอ้อากาศดีอยู่ดอกค่ะมื้อนี้ ลมพัด อืมนี่ นี่
โอ้
นั่นนั่นน่ะ
โอ้โอ้โอ้หลายที่ตัวนี้
นี่ นี่ เอ้า
เอาพูดมาเสียก่อนครับ
ชิเลอพุ่น
โอ้อยู่พุ่นบ่
เออ
เอาสิ
สลิดไว้นี่ละ ใส่ในสลิงนี่ละไว้ นั่นน่ะ อืม เอายำ
เออดูยำแม่งเต่า
<laughs> พี่น้องเอ้ย
อยู่หากิน ตามบ้านเฮาก็แบบนี้แหละครับพี่น้อง
อืม น้ำดีบ่ได้กินเด้อเฒ่าแม่งอันนี้
แบบ เราจะได้อยู่ได้กิน
อืม โอ้พ่อน้อยเป็นจั่งใดน้อบัดทีนี้เนาะ
ตามฤดูกาล ถอยหลังมานี้
เอา ไปเบิ่งเด้อพ่อน้อยจะหมานบ่พี่น้อง พี่น้องพ่อน้อยว่าได้อิหยังก็เฒ่า ฮะ คืออุ้มคือแนวนั้นเด้อ
เปลี่ยนเด้อไม่เด้อพี่น้อง
เอาพี่น้องเอ้ย
ถ้ารุ่นว่าบาทนี้เราได้จักตัว
เอา
โอ้เนี่ย เนี่ยอย่างหนึ่งตัว มาแล้ว
แน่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 
สอง
เดี๋ยวลังกาบ่เฒ่า
สาม โอ้โชคดีแล้ว ตัวผู้คือเก่าครับคันตัวน้อยๆนี่ตัวผู้แท้แน่นอนละครับ
มื้อนี้ มื้อนี้ได้แต่ตัวผู้บ่เฒ่า
โอ้สองบูละโอ้
ดึงอันนั้นมันออกแหน่เดี๋ยวมันก็ตอด
นี่ลืมละ
นี่ล่ะตัวเก่งๆนี่ล่ะ
ตัวนี้บ่
อือ
ตัวเก่งๆมันแมงดาเก่งหมด อืมเอาป่านนี้
แงบเขานี่ล่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยแล้วๆนั่นแหล้ว
ขอขอฟังดิเนาะ โอ้นี่ดิ
เด้
โอ้ยนัดนี้เด็ดได้สามสี่ห้าตัวอยู่นี่
ได้หลายตัวอยู่เด้อเฒ่าอันนี้
ครับพี่น้องดูตรงงาม ถ้าแม่ปางส่วนนี้จะเข่า
นั่นเด้
ก็ราคามือแล้วครับพี่น้อง
จักหน่อยก็มาละ
อยู่หากินเอาพอได้กินแล้วก็มือได้ครับ ไม่ได้เอาหลายมากมายดอก
เดี๋ยว
นี่ตัวนี้หลุดมือแล้ว ชีเลอ
อันละเปิดไปอืมอันนี้
โอ้พี่ โอ้ปากกระเดิดกระถือพี่น้องแต่เสียบเป็ดดีเดี๋ยวปล่อยไว้สักก่อน ลงคะแนนนี้แหละ โอ้
นั่นน่ะ
บ่เหลือ ที่หลังสาไปชีเลยละโอ้พี่
คือตัวอ้วนเลย
โอ้เขียดยอง
อ้าว
นั่นเขียดหลังสาเขียดยอง
เขียดย่องเอหลาตะเกา เอาอีกจักบาทสองบาทก็เมื่อได้อเฒ่า
โอ้ ไหลปะเนาะพี่น้องบาทนี่ เบิ่งกันเด้อ
ผลงาน
อ่าเห็นแล้วได้ตัวหนึ่งนี่ดิโอ้เขียด
โอ้เอา
เอาเขียดก่อนโอ้เขียดอันนั้น
ละ
โอ้เขียดจะน่าเยอะละ
ก็ตัวอ้วนจ้ะ
โอ้มีได้ปะนะท่านโอ้มี
มันดี มันดีงุ้มงามๆอยู่เถ่าหลายตัวอยู่ตอน
โอเค หนึ่งตัว
แล้วก็ตัวเมีย
โอ้ย ตัวดีแท้ตัวเนี้ย สอง สาม เขียด สี่กับเขียด
ดึงออกนะอุ้ยอันเนี้ย
เยอะหลายคน ห้า
นั่นน่ะนั่นน่ะ
หก เจ็ด
ดึงออกหญ้านั่นน่ะ
เอาออกอยู่
อืม นั่นน่ะ
ยันแมงติดอยู่นี่
มันบ่ติด
บ่
อืม
สิบเมื่อตอนละมะเก็บตัว
อืม แกง
แปดครับพี่น้อง
คิดขึ้นมาทางแกง นั่นน่ะ นั่นเด้
เก้า ตัวน้อยแมวแล้วเนาะไปเอาเมื่อนะ ปลาก็แมวแล้วครับนี่ปล่อย พอได้อยู่ได้กินอยู่ตัวนี่เอาตะเขียด กับแมงครับ เขียดไปตืมไม่ได้พอออมสิบตัวนี้บ่เท่า
อืม แม่นนั่นน่ะ
โอ้บาทนี้ได้สิบ
อืม
แล้วก็เก็บตก สิบตัว
เขียดคืออ้วนเลย
เขียด นะอีกจะฝากกันนะแล้วมือละบาทนี้
หมดแล้วบ่คะ
อย่างตัวนึงครับพี่น้อง ได้หลายแล้วบ่พอโคพอแกงแล้วบ่
ได้แล้วเนาะเพิ่นนะ
พออ้อมแล้วบ่
โอ้ยเพิ่นน่ะเจ้าสิเอาหลายปานใดพ่อเอ้ย
ล้างถุงกันแล้วบัง
หือ เอาพ่อใหญ่น้อย
โอ้น้ำพุนมีไปตะล้าง เด้อพี่น้องเบิ่งกัน
ผลงาน
โอ้โห กับเมื่อวานนี่สูสีครับแมงดาก็ได้สองคือเก่าแต่ว่าเมื่อวานได้แต่ตัวแม่เมื่อนี้ได้ตัวผู้ครับพี่น้องคนนี้อย่างงามเลยเด้
ได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย
ไต่ยอยๆอยู่ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับคิดไว้นะมันละบิน
ขวมแบม
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
เอาเข้ามาสิขวม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมกับแม่ปางเอามาซ่อนแมงละงำที่แรกก็มายามเบ็ดมีได้จากตูครับ เบ็ดตั้งว่าหกสิบกว่าหลัง
แมงตับเต่า
ฮะโอ้โหพิษเนาะแนวนี้แล้วมันเมื่อยแล้วก็ว่าพิษ
บนแมงละงำ
ครับซ่อนแมงตับเต่าครับแมงขี้เต่าได้หลายเยอะได้ครับมื้อนี้ก็ได้ครับ
อืม อืม
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้เจอน้ำก็เยอะครับพี่น้องไปกินน้ำก่อนไป